จัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วครับสำหรับแนวทางฟุตบอลครับที่เมื่อวานนี้นัดและพี่ๆทีมงานครับรวมไปถึงพี่ๆกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยครับที่วิเคราะห์และคัดสรรจัดวางไว้ให้เป็นแนวทางในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีชุดโครงการครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยรับทรัพย์กันไปอีกแล้วนะครับนี่ยังไม่รวมถึงสายบอลสดบอลสูงครับที่ต้องบอกว่าคัดสรรและอยู่ด้วยกันยันเช้าก็กินกันไปแบบเต็มอิ่มเต็มคำเช่นเดียวกันครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วนะครับผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจและร่วมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าในหมู่บ้านของเราสดชื่นมากแค่ไหนและฝากถึงพี่ๆครับที่เป็นคนที่ชอบในกีฬาฟุตบอลและชอบลงทุนอยู่แล้วและยังลงทุนแบบหว่านแหลงทุนแบบไม่ถูกต้องถูกหลักลงทุนแล้วไม่เห็นผลกำไรครับก็ตามมาเจอเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและจะเจอกับนัดแบบนี้ครับต้องเจอกับสามตัวครับที่น่าเลือกเชียร์ครับที่จะวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านหน้าช่องตรงนี้ครับสำหรับฟุตบอลค่ำคืนวันนี้บอกเลยครับว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยคึกคักและก็หนาหูหนาตาจริงๆครับกับสามตัวที่น่าเลือกเชียร์จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจจริงๆครับมองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเป็นทางด้านของขุนค้อนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับก่อนลงเตะชัดเจนครับเขามองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าสำหรับคู่นี้ครับมองจากกระแสและภาพรวมครับนัดให้เลือกเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลได้เลยครับถึงสถานการณ์ปัจจุบันครับในการลุ้นถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะค่อนข้างยากแล้วครับอันนี้พูดกันตามตรงเลยครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยสะดุดแบบชัดเจนครับและเกมล่าสุดยังสะดุดแพ้ครับให้กับทางด้านของเอเวอร์ตันครับถึงสองประตูต่อศูนย์ก็บอกว่าเป็นงานที่หนักอย่างแน่นอนหากต้องการลุ้นถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่จริงครับสี่เกมหลังสุดครับไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยวันนี้ได้เปรียบครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงแต่ก็ต้องบอกว่าสถิติในบ้านเองดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจเกมล่าสุดเองเนี่ยก็โดนทางด้านของคริสตัลพาเลซตบมาถึงห้าประตูต่อสองวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเป็นงานยากของเวสต์แฮมจริงๆครับลิเวอร์พูลเองถึงจะมีสะดุดให้เห็นครับแต่เกมนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องหาจุดเปลี่ยนหาจุดเกร่งให้กับทีมได้แล้วครับกับกำแพงที่เปิดมาหนึ่งช่วงตัวแบบนี้นัดมองว่าวันนี้ครับลิเวอร์พูลบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนลุ้นเม็ดสองไม่ยากให้เลือกเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลได้เลยครับคู่ที่สองครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้เรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของฟูแล่มครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับซึ่งสำหรับคู่นี้ครับก่อนลงเตะครับเขามองว่าเจ้าถิ่นอย่างฟูแล่มเนี่ยในบ้านดูเหนือกว่าครับกับโจทย์ที่เปิดมาให้ฟูแล่มเนี่ยต้องบังคับชนะสถานเดียวถึงจะแฮปปี้ครับสำหรับคู่นี้มองจากภาพรวมและกระแสภายในครับ นัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยครับก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยของทางด้านเจ้าถิ่นอย่างฟูลแลมไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ครับห้าเกมหลังสุดสามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงแต่เกมในบ้านก็แพ้ติดต่อกันมาถึงสองเกมและการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซในชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากจริงครับเพราะฟอร์มของคริสตัลพาเลซกำลังกลับมาเข้าฝักเลยครับหลังจากที่สามเกมหลังสุดสามารถเก็บชัยมาได้ทั้งสามเกมติดเลยปัญหาหลักๆของคริสตัลพาเลซครับคือการออกเล่นเป็นทีมเยือนอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่นั้นมองว่ากระแสแบบนี้ครับเลือกซื้อใจฟุตบอลสองหน้าครับอย่างทางด้านของคริสตัลพาเลซมีโอกาสบุกมายันเสมอเป็นอย่างน้อยครับหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเก็บสามแต้มเลยก็เป็นได้ให้เลือกเชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซได้เลยครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสได้เลยครับเป็นทางด้านจ่าฝูงครับอย่างด้านของเปแอสเชครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอฮาร์ฟครับสำหรับคู่นี้ครับก่อนลงเตะเขามองว่าปารีสหรือว่าเปแอสเชเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนครับกับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองเมล็ดครับซึ่งมองจากภาพรวมและกระแสภายในครับวันนี้ปารีสเองค่อนข้างมีความน่าสนใจให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสได้เลยครับสำหรับคู่นี้เองครับต้องบอกว่าฟอร์มแตกต่างกันโดยชัดเจนครับปารีสเองวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยขุมกำลังมาตรฐานของทีมแท็กติกทุกอย่างได้เปรียบจริงครับและสามเกมหลังสุดปารีสเองโชว์ฟอร์มโหดเลยครับสามเกมเก็บชัยรวดยิงไปถึงสิบสองประตูบวกกับเกมในบ้านวันนี้ได้เปรียบแบบชัดเจนครับส่วนในด้านผู้มาเยือนอย่างเลอฮาร์ฟเองครับต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่จริงครับสี่เกมหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยและปัญหาหลักๆคือออกไปเล่นเป็นทีมเยือนทีไรเนี่ยต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งวันนี้บุกมาเยือนปารีสถึงถิ่นรอดออกไปยากจริงครับถึงปารีสเองจะมีงานหนักรออยู่ในฟุตบอลถ้วยแต่เชื่อเสียเหลือเกินครับว่าวันนี้กระแสค่อนข้างดีนะครับและทุกอย่างเนี่ยเอ็นเอ็นไปทางด้านของปารีสจริงๆวันนี้ครับปารีสจะเปิดบ้านเอาชนะเลอฮาฟด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองเมล็ดได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างปารีสได้เลยครับและนี่นะครับคือสามตัวที่นัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นแนวทางหน้าช่องวันนี้ครับใครชอบก็ตามมาได้เลยครับส่วนพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขและเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ